สวัสดีค่ะ จูนนะคะ วันนี้จูนจะมาสอนวิธีการต่อแล้วก็เชื่อมต่อบอร์ด Wi-Fi เพื่อเปิดปิดผ่านมือถือเข้ากับมอเตอร์ Arrow Pro หกร้อย เอ ซี และ Arrow Pro พัน เอ ซี นะคะ ไปชมกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเข้าช่อง สิบสอง โวลต์ค่ะ ช่องคอมค่ะ และช่อง Start ค่ะ ตามรูปภาพที่แสดงได้เลยนะคะ ส่วนที่บอร์ด Wi-Fi เข้าที่ช่อง V บวก V ลบ คอม และ เอ็น โอ ค่ะ ตามรูปภาพที่แสดงได้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างการเข้าสายนะคะ สีน้ำตาล สิบสอง โวลต์ น้ำตาลขาว ฟ้าขาว คอม สีฟ้า สตาร์ทค่ะ และนี่คือตัวอย่างการเข้าสายของบอร์ด Wi-Fi นะคะ สีน้ำตาลบวก น้ำตาลขาว ลบ ฟ้าขาว คอม สีฟ้า เอ็น โอ ค่ะ ตามรูปภาพที่แสดงได้เลยนะคะ และนี่เป็นวิธีการเช็คบอร์ด Wi-Fi ว่าใช้งานได้ปกติ โดยการกดปุ่ม test ที่บอร์ด Wi-Fi ตามคลิปได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการเชื่อมต่อบอร์ด Wi-Fi เข้ากับมือถือนะคะ อันดับแรกควรโหลดแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือแอปพลิเคชัน Smart Life ก่อนค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เปิดแอปพลิเคชันเพื่อลงทะเบียน แนะนำให้ลงทะเบียนผ่านเบอร์มือถือจะง่ายที่สุดนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ ควรเปิดบลูทูธก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหานะคะ และให้สังเกตที่บอร์ด Wi-Fi ค่ะ จะมีไฟกระพริบค่ะ หลังจากกดเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาแล้ว จะมีตัวสวิตช์ตัวนี้เด้งเข้ามานะคะ ให้กดที่ตัวสวิตช์นี้ได้เลยค่ะ หน้าถัดไปจะเป็นเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะคะ แนะนำให้ใช้สัญญาณ สองจุดสี่ จี หลังจากนั้นกรอกรหัส Wi-Fi ให้เรียบร้อยและกดถัดไปค่ะ หลังจากที่เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์จะเริ่มค้นหาอุปกรณ์ระหว่างมือถือและอุปกรณ์บอร์ด Wi-Fi ค่ะ ในขณะที่อุปกรณ์กำลังค้นหาอยู่ ไฟที่บอร์ด Wi-Fi จะกระพริบตามรูปนะคะ ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จ อุปกรณ์จะมีเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น และตัวอุปกรณ์บอร์ด Wi-Fi ไฟสถานะจะดับลงค่ะ เวลาใช้งานเราก็สามารถกดเข้าที่ชื่ออุปกรณ์ที่เราตั้งชื่อไว้ และกดปุ่มสวิตช์หนึ่งเพื่อใช้งานเปิดปิดผ่านมือถือได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการเปิดปิดผ่านมือถือนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการต่อแล้วก็เชื่อมต่อบอร์ด Wi-Fi เข้ากับมือถือ ถ้าพี่ๆท่านไหนต้องการให้จูนสอนวิธีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมตัวไหนอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างหรือติดต่อ Line ไอ ดี แอส ไอ วิน อิท ที่โชว์อยู่ข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ